มีกุ้งด้วยครับ กุ้งแม่น้ำ
ดูก่อนได้ถามได้นะคะ รับประกันความสดทุกตัวเลยจ้า
รับประกันความสดทุกตัวครับ เดี๋ยวปุ้ยพามาดูฝั่งนี้ครับเพื่อนๆ อาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆครับ ปลาหมึกโลละหกสิบบาท
กันมาเลี้ยงนี่ก่อนพี่กันโหเดี๋ยวก็เนี่ยนะเดี๋ยวก็ล้มไปโดนเอาข้างไผ่นะน่ะโหลมมันโยกนะ
ตัวใหญ่ๆเลย กุ้งครับกุ้ง
ไม่ไม่ใจแล้ว
อันนี้หอยหวานครับเพื่อนๆ โลละร้อยหกสิบบาท
สองร้อยค่ะเอ้ยสองสองโลสามร้อย
สองโลสามร้อยอ่า หอยหวานครับ
ตัวแม่